เอ๊ะวันนี้เราเรียนวิชาอะไรกันอ่ะ
วิชาปรัชญา
ปรัชญาเหรอปรัชญาใครสอนอ่ะ
อาจารย์นัสริยา
อ๋อนี่ก็เลทแล้วนะทำไมอาจารย์ยังไม่มาอีกอ่ะ
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วเหรอ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปรัชญาการศึกษาต่อนะคะ ปรัชญาการศึกษาที่จะสอนวันนี้ก็คือปรัชญาการศึกษาสาขาสารถานิยม นักศึกษาทราบไหมว่าปรัชญาสาขานี้มีนักปรัชญาคนใด
ไม่ทราบค่ะ
เดี๋ยวครูจะบอกให้นะคะ ปรัชญาสาขานี้ก็จะมีวิลเลียมซีแบ็กลีเป็นนักปรัชญาการศึกษา ปรัชญาการศึกษาสาขาสารถานิยมจะได้รับอิทธิพลมาจาก ปรัชญาจิตนิยมและสัจจนิยมนะคะ ปรัชญาสาขาสารถานิยมก็จะแบ่งออกเป็นสองแขนงนะคะ ก็คือปรัชญาสารถานิยมสาขาจิตนิยม ปรัชญาสาขานี้จะมีความเชื่อว่าการศึกษาจะเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด มรดกทางสังคม ซึ่งก็คือวัฒนธรรมและอุดมการณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงาม ทำให้หลักสูตรการศึกษาจะเน้นความรู้ทักษะเจตคติ รวมถึงวัฒนธรรมที่เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ การจัดการเรียนการสอนก็จะเน้นบทบาทของครูเป็นสำคัญ ครูจะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ทักษะรวมถึงวัฒนธรรม และสาระต่างๆ ให้แก่นักศึกษา ส่วนบทบาทของนักศึกษาทุกคนนี้ก็จะเป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรม ให้ดำรงอยู่ต่อไปค่ะ
แล้วอีกสาขาหนึ่งค่ะอาจารย์
ค่ะอีกสาขาหนึ่งก็คือปรัชญาสารถานิยมสาขาจิตสัจจานิยมนะคะ ปรัชญาสาขานี้ก็มีความน่าสนใจเช่นกัน สาขานี้จะมีความคิดความเชื่อเรื่องการศึกษาว่าจะเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้ และ ความจริงตามธรรมชาติเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ทำให้หลักสูตรการเรียนการสอนก็จะจะประกอบไปด้วยความรู้และความจริงตามธรรมชาติ การจัดการเรียนการสอนก็จะเน้นผู้เรียนให้ผู้เรียนได้แสวงหาข้อมูล ข้อเท็จจริงและสรุปผลเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะคะ ไม่ทราบว่านักศึกษาคนใดมีข้อสงสัยบ้างคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ
นักศึกษาทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ